อ่ะ อันนี้กิจกรรมยังไม่หมดเนาะ ก็คือเป็น ตัวเฉลิมฉลองสนธิสัญญาเอลิเซนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมภายในเกมเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ มันจะเป็นกิจกรรมทางฝั่งยุโรป แต่ว่าอันนี้เขามาให้เราเล่นด้วยนะครับผม ก็คือว่าเป็นตัว สนธิสัญญาแบบว่า เจริญสัมพันธไมตรีระหว่างตัวฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันนะครับผม ประเทศเยอรมนี อ่า ก็คือว่า เป็นสนธิสัญญาที่ เฉลิมฉลอง เพราะว่าต้องชื่อเฉลิมเพราะว่ามันเป็นการปิดฉากความขัดแย้งความบาดหมางที่เคยมีกันในสงครามที่ปกติเราก็จะรู้กันตลอดว่า เมื่อมาสงครามครั้งใดก็ตามเยอรมันก็จะต้องบุกฝรั่งเศส <laughs> นี่ <laughs> ก็จะมีภารกิจให้นะครับผมก็หนึ่งจะมีของมาขายในตัวเกมโดยใช้ทองนะครับผมแล้วก็จะเป็นภารกิจพิเศษ ตัวกิจกรรมนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เริ่มไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเวลา สิบหกนาฬิกาและจะมีให้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลา สิบหกนาฬิกา รถที่เอามาขายนะครับผมก็จะมีตัวรถแพ็กเกจรถนะครับผมก็ ตั้งแต่ว่าตัวรถอเมริกาเอ้ยขอโทษครับรถเยอรมันแล้วก็รถฝรั่งเศสนะครับผมเยอรมันก็จะมีตัว บี สอง เจ็ดสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นรถอ่าเป็นครับเป็นตัวรถที่ตัวเยอรมันยึดไปจากฝรั่งเศสนะครับผมตัวคันนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ มีการจำกัดตัวระดับรถที่จะเจอได้เหมือนกันนะครับผมระดับการรบด้วยที่จะเจอได้ ดังนั้นคันนี้ก็ เอาไว้ใช้ตกเด็กได้เลยนะครับแต่อาจจะต้องใช้ลูกท้องเปลืองหน่อยนึงนะถ้าเกิดคุณไปเจอรถที่มันยิงได้ยากอะนะครับแล้วก็จะเป็นตัว บรีแทง บิทัสอ่าพันเทอร์อะไรเงี้ยนะผมก็ เป็นตัวพันเทอร์ของทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอ่ารถ เอ็ม ซี หนึ่ง เก้าสิบมิลลิเมตรของทาง เยอรมันแล้วก็จะเป็นตัว Outpoto เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับของฝรั่งเศสซึ่งตัว Outpoto ที่ค่อนข้างเข้าใจว่าหายากนะ แล้วก็นานๆเอามาขายทีถ้าสนใจก็ซื้อได้แต่ราคาก็เอาเรื่องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทองนะครับผม ภารกิจนะครับผมก็จะเป็นภารกิจที่จะมีตัว skin นะครับผมเป็นชาวเดอร์กอลนะครับผมแล้วก็ เอ่อชาโดโกแล้วก็ชาโดโกแล้วก็ตัว สนับสนุนรองส่วนบุคคลแล้วก็ตัวโทเค็นนะครับผมซึ่งก็ทำได้ง่ายๆเนาะซึ่งมันก็จะเหมือนกับค่อยๆปลดไปเรื่อยๆ เมื่อคุณ เก็บตัวแท็กโทเค็นเนี่ยได้นะครับผมเอาไปทำอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้มันจะใช้แค่รถ อ๋อเมื่อคุณเก็บโทเค็นได้หนึ่งอันก็จะปลดล็อกอันต่อไปก็เนี่ยทำ สองพัน ถูกไหมทำ สองพัน โดยการช่วยเหลือทำที่ทำแล้วก็บวกช่วยเหลือนะครับผม แล้วก็อันต่อมาก็ทำ damage สะสมไป หกพัน นี่ก็กินลบก็ได้นะครับผม ก็จะได้หลังจากเก็บโทเค็นได้เนาะหนึ่งโทเค็นก็จะทำตัวนี้ได้เก็บมันจะได้อีกโทเค็นหนึ่งเอามาปลดตัวอันสุดท้ายซึ่งจะเป็นตัว ชุดตกแต่งสองมิติการเฉลิมฉลองเนี่ยนะครับผมก็ตามนี้เท่าของที่ได้ก็ ก็เริ่มๆสบายๆแล้วก็อันนี้คือลายที่ว่าคุณจะได้เนาะเอาไปติดรถคันไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมข่าวที่มันมา